บทสรุป สิ่งที่มือใหม่ต้องรู้ต้องทำมีแค่นี้เอง สำหรับผู้ฝึกฝนหลายท่าน ทั้งมือใหม่และมือเก่า บ่อยครั้งที่เราได้ฟัง ได้อ่านคำสอนและคำแนะนำจากครูอาจารย์ต่างๆ แล้ววันหนึ่งเราเกิดรู้สึกสงสัย ชักเกิดสับสน เพราะรู้ข้อมูลมาหลายทาง รู้มาเยอะ ข้อมูลมากมายตีกันในความคิด เช่น จะฝึกแบบไหนดี อาจารย์ท่านนั้นแนะนำแบบนี้ อาจารย์อีกท่านแนะนำคล้ายๆกันบ้าง หรือแนะนำต่างกันไปบ้าง บางอาจารย์ก็มีกลเม็ดปลีกย่อยที่ต่างกันไปบ้าง เป็นต้น ทำให้รู้สึกสับสนในบางครั้ง เพราะรับรู้ข้อมูลมาเยอะ หลายคนประสบกับปัญหาเหล่านี้ ขอให้คำแนะนำว่า หากเราตั้งสติ สงบใจ แล้วทบทวนดูว่า แก่น หรือหลักการ หรือวิธีการหลักในการฝึกฝน ก็มีอยู่แค่ไม่กี่อย่าง ซึ่งก็เป็นแก่น หรือหลักการเดียวกันนั่นเอง ลองย้อนทบทวนไปตั้งมั่นที่วิธีการหลักว่าเราได้ฝึกตามวิธีการหรือแนวทางนั้นหรือไม่ ลองตรวจสอบลองทบทวนดู เราอาจจะได้รับรู้ข้อมูลมาเยอะแยะมากมาย แต่สิ่งที่ควรรู้เพื่อเอาไปลงมือฝึกฝนมีแค่ไม่กี่อย่างเอง ลองมาทบทวนวิธีการฝึกของเราแบบง่ายๆ ดังนี้ นี่คือบทสรุปแก่นหรือหลักการที่มือใหม่ต้องรู้ต้องทำในการฝึกฝนเจริญสติตามแนวทางของหลวงพ่อเทียน ข้อ 1 เมื่อรู้แล้วว่าความรู้สึกตัวคืออะไร ฝึกอย่างไร ก็มันฝึกฝนบ่อยๆ ฝึกทั้งในรูปแบบและฝึกนอกรูปแบบ ฝึกสบายๆ ไม่ต้องเคร่งเครียด ข้อ 2 สิ่งที่ต้องทำในการฝึกก็ง่ายๆ คือ เคลื่อนไหวร่างกายเป็นจังหวะ แล้วรู้ซื่อๆ รู้สบายๆ กับการเคลื่อนไหวนั้น พอสักพักใจมันเผลอคิดขึ้นมา เมื่อเรารู้ทันว่ากำลังเผลอคิด ก็ให้ทิ้งความคิดไปทันที แล้วกลับมารู้สึกตัว กลับมารู้สึกกับการเคลื่อนไหวร่างกายเช่นเดิม ข้อ 3 ทำแค่นี้จริงๆสำหรับมือใหม่ ทำวิธีเดิมๆ ซ้ำๆ บ่อยๆ แบบนี้แหละ แล้วสติจะถูกพัฒนาให้แข็งแรง ว่องไวขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันจะรู้ทันการเผลอคิดได้บ่อยขึ้น ได้ไวขึ้น เมื่อสติแข็งแรงขึ้นระดับหนึ่ง จะไปพบเห็นสัจธรรมได้เอง ตามกลไกธรรมชาติ จิตใจจะค่อยๆปล่อยวางจากการยึดมั่นต่างๆไปตามลำดับ ซึ่งเรื่องนี้เป็นประสบการณ์ขั้นที่สูงขึ้น ผู้ฝึกฝนมือใหม่ยังไม่ต้องกังวล ขอให้ฝึกฝนอย่างถูกต้องไปเรื่อยๆ วันหนึ่งมันจะส่งผลให้เห็นเอง ข้อ 4 หากสงสัยหรือติดขัดอย่างไร ก็ให้ปรึกษาผู้รู้หรือครูอาจารย์ในแนวทางของหลวงพ่อเทียน หมายเหตุ การฝึกเจริญสตินั้น มีหลักการเดียวกันตามหลักสติปัฏฐาน แต่เทคนิคหรือคำอธิบายของแต่ละอาจารย์ อาจจะต่างกันไป เพราะฉะนั้น เพื่อป้องกันความสับสนของมือใหม่ ขอแนะนำให้ปรึกษาผู้รู้ที่ฝึกในแนวทางหลวงพ่อเทียนเช่นเดียวกัน สิ่งที่มือใหม่ต้องรู้ ต้องทำ ก็มีเพียงแค่4ข้อนี้เอง ง่ายๆแค่นี้เอง แต่ถ้าหากอยากขยายความเพื่อความเข้าใจอย่างชัดเจน ก็รบกวนดูและฟังต่อไป หัวใจของการฝึกฝนสามารถสรุปเป็นประโยคสั้นๆ ได้มากมายหลายประโยค เราจะลองสรุปใจความสำคัญมาให้เป็น4หัวใจหลัก ดังนี้ ประโยคแรก หมั่นฝึกฝนบ่อยๆ ทั้งการฝึกในรูปแบบและนอกรูปแบบ การฝึกฝนในรูปแบบ คือ การจงใจหรือเจตนาเคลื่อนไหวร่างกายเป็นจังหวะ ทำแบบสบายๆ ไม่ต้องเกร็ง ไม่ต้องเคร่งเครียด เช่น ยกมือสร้างจังหวะ หรือเดินจงกรม โดยหาเวลาว่างๆวันละแค่10 นาที หรือมากกว่านั้น ตามแต่สะดวก การฝึกฝนนอกรูปแบบ คือ การประยุกต์ไปใช้ในอิริยาบถประจำวัน โดยสร้างการเคลื่อนไหวให้เป็นจังหวะในรูปแบบใดก็ได้ตามแต่เหมาะสม เช่น ถ้ามีเวลา 3-5 นาทีขณะนั่งรออะไรอยู่ ก็กระดิกนิ้วเป็นจังหวะ หรือจะกำมือแบมือ เป็นต้น รวมทั้งฝึกให้มีสติรู้อยู่กับปัจจุบัน ไม่ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ก็ให้มีสติ ให้ใจระลึกรู้ในสิ่งที่กำลังทำ เช่น มีสติกับการเดิน รู้สึกถึงกายที่กำลังเคลื่อนไหว หรือเวลากินข้าวก็ใส่ใจอยู่กับการตักอาหาร การเคี้ยว ไม่ปล่อยใจเมื่อลอยไปคิดเรื่องอื่นบ่อยๆ เป็นต้น ประโยคที่สอง รู้กายที่มันเคลื่อนไหว รู้ทันใจที่มันเผลอคิด หมายความว่า เมื่อร่างกายมีการเคลื่อนไหว ก็ให้ใจระลึกรู้ หรือรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวนั้น แต่เดี๋ยวสักพัก ใจมันจะเผลอคิดเรื่องอื่นๆ ทำให้เราไม่ได้รู้สึกกับการเคลื่อนไหวร่างกาย ก็ให้เรารู้ทันใจที่มันเผลอคิดนั้น ระลึกรู้ตัวว่ากำลังเผลอคิดอยู่ ใจมันจะเผลอคิดไปนานแค่ไหนก็ช่าง แต่เมื่อไหร่ที่รู้ทันปุ๊บว่ากำลังเผลอคิดเรื่องอื่น ก็ให้ทิ้งความคิดไปทันที ไม่ต้องไปสนใจความคิดนั้น ไม่ต้องหงุดหงิด ไม่ต้องไปหาสาเหตุ ไม่ต้องไปคิดต่อ ให้ทิ้งความคิดทันที แล้วกลับมารู้สึกตัว กลับมารู้สึกกับการเคลื่อนไหวร่างกายเช่นเดิม ฝึกแบบนี้ซ้ำๆไปเรื่อยๆ เป็นการฝึกความแข็งแรงของสติ เมื่อสติแข็งแรงขึ้น เราก็จะรู้ทันการเผลอคิดได้บ่อยขึ้น ได้ไวขึ้น แล้วเราจะกลับมารู้สึกตัวได้บ่อยขึ้นเอง ประโยคที่ 3 ฝึกแบบสบายๆ ไม่ต้องเคร่งเครียด อย่าเพ่ง อย่าเกร็ง อย่าฝืนบังคับไม่ให้เผลอคิด อย่าพยายามฝืนให้ตัวเองรู้อยู่ตลอดเวลา เพราะเป็นปกติของมือใหม่ที่จะรู้ได้แป๊บเดียว แล้วก็จะหลงเผลอคิดไปบ่อยๆนานๆ มันจะวนไปไปมาๆแบบนี้ คือรู้ๆหลงๆ ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องหงุดหงิด ทำใจสบายๆ ถือเป็นเรื่องธรรมดา สิ่งที่ต้องทำ คือ เมื่อรู้ทันว่ากำลังเผลอคิดอยู่ ก็ให้ทิ้งความคิดทันที แล้วกลับมารู้สึกตัว กลับมารู้สึกกับการเคลื่อนไหวร่างกายเช่นเดิม ประโยคที่ 4 ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับร่างกายหรือจิตใจ ก็ให้กลับมารู้สึกตัว ประโยคนี้จะถือเป็นคาถาเบ็ดเสร็จเด็ดขาดที่ใช้รวมๆได้กับทุกกรณี คือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายหรือจิตใจ จะมีอะไรมากระทบกายและใจ แล้วพาให้จิตใจไปยึดมั่น หรือปรุงแต่งไปเป็นความคิดความรู้สึกต่างๆ ไม่ว่าจะรู้สึกสุขหรือทุกข์ พอใจหรือไม่พอใจ ดีใจ เสียใจ โกรธ รัก เกลียด และอื่นๆ หรือแม้แต่ผู้ปฏิบัติขั้นสูงที่ได้พบเห็นสภาวธรรมขั้นละเอียด จนเกิดอาการปิติ หรือหลงคิดว่าตัวเองบรรลุธรรม หรืออื่นๆ สิ่งที่ต้องทำเพื่อรับมือกับอาการต่างๆเหล่านี้ มีแค่ประการเดียว คือ ทิ้งความคิดความรู้สึกเหล่านั้นไปซัก แล้วกลับมารู้สึกตัว กลับมารู้สึกกับการเคลื่อนไหวร่างกาย ทำแค่นี้แหละ สรุปคือ แก่นหรือหลักการที่สำคัญก็มีแค่นี้เอง ไม่มากมายอะไร ลองทบทวนดู เมื่อรู้มาเยอะ อ่านเยอะ ฟังคลิปครูอาจารย์มาเยอะ แล้วรู้สึกสับสน ลองทบทวนดู มีหลักง่ายๆแค่ไม่กี่อย่างเท่านี้เอง ก็ให้ย้อนกลับไปตั้งหลักที่หลักการหรือแก่น หรือวิธีการฝึกหลักๆ ตามที่ครูอาจารย์แนะนำไว้ ลองปล่อยวางข้อมูลเยอะแยะที่รู้มาทิ้งไปบ้าง แล้วใส่ใจเฉพาะหลักการสำคัญในการฝึก ขอย้ำว่า มีสิ่งที่ควรรู้เพื่อเอาไปลงมือฝึกฝน แค่ไม่กี่อย่างเอง อะไรที่รู้มาเยอะไป ก็วางไปก่อน วางไปบ้าง ข้อมูลเยอะเกินจำเป็น ก็ทำให้สับสนได้ครับ